สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ของยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL มาบ้านต้มมื้อนี้ ได้บักทุเรียน กับเงาะ
จักบาท
มาฝากยังหน่อย ยังเกาะ ทุเรียนน่ะ ทุเรียนเขาฝากมาแต่จันทบุรี รูดของมาให้ตัว เอาบัตรของยายป่วงก่อน บัตรของเพิ่นเพิ่นไปรูดเองเพิ่นว่าเพิ่นรูดบ่ถูกใจเพิ่นจักเที่ย ตัวของเฮารูดมาเพิ่นเอาเบิด <laughs> ได้หยังแหน่เงินสามร้อยบัตรคนจน ได้ปลากระป๋อง สองป๋องนี่ก็ห้าสิบอันนี้ก็ห้าสิบก็เป็นร้อย บักพริกอีกหกสิบบาทติบักพริกหกสิบบาทนี้ บักพริกยี่สิบหกบาท
ซื้อมาหยังบุบ่มี
แล้วก็นมสองแพ็ค ไข่แพ็คไข่แพ็คหนึ่งกุดไข่ แล้วก็กระเทียมนั่นแหละอันละสามร้อยได้สำนั่นล่ะ ที่เหลือเพิ่มเงินเอา ทุเรียนจะว่าเละ ปาดว่าเป็นพี่น้องเบิ่ง คอยแงะเอาน้ำพุมันเออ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 น้ำ เบิดแล้วจะเอาไปถิ่มมันคือเปียกมัน
นอนนี่บ่มัน
บ่ได้นอนแล้ว
สิไปไส
เอาก็จะกลับขึ้นไปพุ่นตัวทั้งถามหยังแถะ คือถามวางสั้น
<laughs> ว่าสิมานอนนี่
บ่ได้เตรียมของมาว่าจะได้ขายของ ห้าได้ ห้าคอของมาส่งแล้ว ปลาหมึกแห้ง
มื้ออื่นกูก็สิได้เข้าไป หาพยังหวันอีกแล้วบัดไปเปลี่ยนของ นมก็ได้แล้วไข่ก็ได้แล้ว สิไปเปลี่ยนเอาของใหม่บัด
เอาแต่ของสดมาโหลดบอกเรา
เอาไส้กรอก เอาหมูบด เอาหยังดีกว่า
เงินสามร้อยคือสิได้หลายแถแต่ใส่กว่ากัน อันนึงก็จักบาทแล้ว
สามร้อยกัน หมูบดกัน ร้อยหนึ่ง
อืม
ไส้กรอกก็สิ
ร้อยหนึ่ง
เป็นร้อยหนึ่ง วันนี้ น้ำมันขวดหนึ่ง ผงตาหัวขวดหนึ่ง มันเหลืออยู่เด่น
อ้าว ผงสาหัวคือยังอยู่
เบิดแล้ว สาจะสองสามมือกับเบิดตก
เบิ่งก่อนถามเขาเบิ่งก่อนกันหาเขาบ่ของทันได้มาก็สิบ่เมื่อ เจ้าบ่ได้เอาแนวมาอาบน้ำเด้อบ่เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเด้อบัด บักเงาะก็มาจากจันทน์ น้องสาวหทัยรัตน์จันโท กับบักทุเรียน หทัยรัตน์จันโทขอบคุณหลายๆเด้อ นั่นล่ะ แบ่งมาให้ยายกินแล้ว
ฝากเงินมาไป
โอ้ยบ่เพิ่นเงียบมิดซีรีอยู่เพิ่น จั่งใดบุ ติดต่อก็บ่ได้ข้อยก็เลยบ่อยากนั่นบ่อยากกวนเพิ่น สร้างมันเถอะ เพิ่นบ่อยากเว้านำข้อยแล้วล่ะ บ่เข้าใจคือกัน จักอิหยังบุ จักเพิ่นเป็นหยังบุซั้นดอก
ตัวเรียนอย่างคือเป็นจั่งซี้ มันแห้งหลายมันเลยเป็นจั่งซี้ติ
มันโดนมือท่านน่ะมันเลยอยากเละ
มันเน่าจน อืมมันเสียแล้ว
เสียจังไดมันกินได้อยู่มันหังเละซื่อๆ
เนื้อ มันเน่าแล้ว
เอ้า
เหลือบัวเดียว
เอ้ยกินทุเรียนก็บ่เปลี่ยนนึงว่าเน่าอยู่เละปานใดก็กินได้นั่นน่ะ ก็เขาคุยกินคุยกินล้วนแล้วข้าวเหนียว <coughs> สิมาเละหม้องใดอยู่หั่น ว่าสิมาเน่าหม้องใดอยู่หั่นว่าซั่นดอก โอ้โอ้ ไปยังซ่า ไปยัง ไปเตียงอีเตียงอยู่ไส